พอได้อยู่ค่ะพี่
ไป จ่ายตังค์ยัง
ไปแล้ว
เอาไปแล้วเนาะพี่เนาะ
เอาไปแล้ว
ให้ชิมอันนี้
ไปแล้ว นี่ดูซะก่อน
ทานนี่สวยๆดิ
ได้ค่ะเป็นถุง
ขายหมดอยู่แล้วเขาอะ
อ๋อเขาขายหมดเลย
โอ้
หมดแล้ว
ไม่หมดแล้วเนี่ยไม่มี
อ่ะที่จริงหนูเอามาเต็มรถแหละคันนี้มันหมดไปแล้วค่ะพี่ชิม
ขายได้กี่พันแล้ววันนี้ ถุง
ก็มันขายรวมๆหลายๆอย่างค่ะพี่โลยี่สิบบาทจ้า
ถูก
หัวใหญ่หัวเล็กก็เหมือนกัน เลือกได้ค่ะเอาพ่อมันไปไหนละ จะขายของ กิโลเขานี่ อันนี้น่าจะห้าโล ร้อยหนึ่ง เลือกใหม่ก็ได้นะคะ
แล้วที่ปอกอ่ะ
มัน ไม่ใช่ มันผักกาด
ดูการปอกกรอบไม่กรอบดู นี่ไปซื้อที่ไหนมา
อันนี้จากสวนเลยค่ะ เขาใช้น้ำหมักชีวภาพแล้วก็น้ำอ่านมสด บำรุงต้น
จ่ายตังค์ก่อน
มันแก้วหัวเท่าไหร่นะ
อันนี้หัวอ่ะ
เป็นหัวเลย
เป็นหัวแล้วพี่
หมดแล้ววันนี้ไม่มีเหรอ
ของพี่ก่อน
ไม่มีค่ะ พี่เอาไปยัง
ไปแล้ว
อ๋อค่ะ
ถุงเนี่ยเมื่อกี้
เอาแบบนี้เลยไหมเดี๋ยวเฉาะให้
ไม่พอ <laughs> เดี๋ยวไปเวลา
มันมีอยู่หัวเดียวนี่แหละ
จะไป
กลัวข้างในมันไม่ค่อยสวย
ขอเองเหรอ
เพราะว่ารูปร่างมันแปลก
เดี๋ยวไปที่ร้านไงเอ้ยไปทำที่บ้าน
อ๋อ
ๆ อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวนะ
อ๋อ
เอาแค่ยี่สิบบาทแหละค่ะ มันโลกว่าอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันไม่สวยนะพี่
ไม่เป็นไรหมดแล้วนึกว่ามีถั่วแล้วตั้ง
โอ้ได้
หมดแล้ววันเขาบอกว่าของไม่ค่อยมีค่ะ
ใจมาแล้ว แล้วมันนะ